ยังมีเขาเรียกว่าเป็นพลทหาร วันนี้หนีทหารมาค่ะ มาพบกับเราที่นี่ เขาบอกว่าอยากมาเจอกับพวกเราทุกคน ต้องขอเสียงกรี๊ดดังๆก่อนนะคะ เพราะตอนนี้เขากลายเป็นคนดังไปแล้ว ขอเสียงกรี๊ดดังๆเลยค่ะ พอไหมคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องไอคิวค่ะ เชิญเลยค่ะ นี่ เป็นยังไงล่ะ โอ้โห ตาหวานขนาดนี้เลย นี่นี่คิ้วทาด้วยใช่ไหม เหรอพลทหารเขาต้องแต่งหน้าด้วยเหรอ
ไม่ครับ
ไม่แล้วแล้วแต่งหน้าทำไมล่ะวันนี้ วันนี้มีโชว์แล้วก็อยากแต่งหน้าหน่อยใช่ไหม แล้ววันนี้ไอคิวจะมาร้องเพลงอะไรครับผม
ทหารใหม่ไปกองครับ
นี่ แนะนำตัวแบบเข้มแข็งแข็งแรงหน่อยสิ ไหนทำยังไง
สวัสดีครับ หนูน้องไอคิวมาจากสาขาบางกะปิครับ
โอ้โห ยอดเยี่ยมมาก เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ไปรับฟังเพลงเพราะๆจากน้องไอคิวก่อนค่ะ ทหารใหม่ไปกองค่ะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ หนูน้องไอคิวมาจากสาขาบางกะปิครับ โบกมือใหญ่ย้อยบอกน้อยจะไปชายแดนจำพังรักให้แฟน อย่ามองสองปีกลับมา ฝันไปว่านายหลวงให้แหวน เป็นตัวแทนได้ไปแนวหน้า จับใบแดงได้พอประสองร้านน้องๆพี่ป่านะอาเพื่อนคิวรถเพื่อนร้านตัดผมบ้าน เจ๊ดมเจ๊เล็กเจ๊ดา พวกยวนมันกำแพงหนัก พวกยวนมันกำแพงหนัก จะขอสมัครไปตาพยา บอกมือใหญ่ๆบอกน้อยจะไปชายแดนจำทางล้างใจแฟน อย่ามองสองปีกลับมา เชิญหลวงพ่อห้อยคอทั้งพวง เชิญปู่หลวงไปกันเถิดนะ หลวงปู่แหวนองค์เนี้ยรุนแรง ไปแลกกับรองผู้ว่า หลวงปู่ทวดอยู่วัด พ่อคล้ายพ่อแพ้ต้องพา หลวงพ่อแช่วพ่อแดงพ่อใช้เล็กเหล็กไหลของพ่อให้มา หลวงปู่ฟันหลวงพ่อโสธรกรมหลวงชุมพรแล้วมาช่วยรักษา เรือไทยแล้วไม่เคยขี่ขาด เรือไทยแล้วไม่เคยขี่ขาด จะรักษาชาติศาสตร์กษัตริย์ตา โบกมือใหญ่ๆบอกน้อยจะไปชายแดนจำทางล้างไกลแฟนอย่ามองสองปีกลับมา เป็นห่วงแม่คนแก่คนเฒ่าน้อยไปเฝ้าดูแม่ด้วยนะหมูอย่าเลี้ยงมันเสี่ยงนะแม่ตอนนี้แย่เขาลงราคานาแปลงไหนเอาให้เขาเช่าที่จำนำค่านะจ๊ะแม่จ๋าถ้าน้อยเขามีแฟนใหม่ถ้าน้อยเขามีแฟนใหม่ไปขอฟิงกี้ให้ผมแม่จ๋าโบกมือใหญ่ๆบอกน้อยจะไปชายแดนจำทางล้างไกลแฟนอย่ามองสองปีกลับมาขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ ฟิงกี้คือคนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วตกลงน้อยเขามีแฟนใหม่ไปหรือยัง มีแฟนใหม่ไปหรือยัง น้อยอ่ะ
ยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้เหรอ แต่ยังไม่รู้เลยแล้วจะไปขอฟิงกี้แล้ว
หมายถึงเออ
หมายถึงอะไร เอาเรื่องจริงเรื่องจริงหรือในเพลง
ในเพลงครับ
ในเพลงใช่ไหม <laughs> น่ารักมากเดี๋ยวฟิงกี้มายืนคู่กันเลยนะคะ ไอคิว
ครับ
ออกรายการวันนั้นตื่นเต้นไหม
ไม่ครับ
ไม่หรอ เรามีวิธีที่จะควบคุมการตื่นเต้นของเรายังไงบ้าง ไหนบอกเพื่อที่จะแบบเป็นตัวอย่างให้กับผู้เข้าประกวดในวันนี้หน่อย เออ
คิดก่อนนะคะ
อ่ะคิดก่อนคิดก่อน
คือต้อง
ต้องยังไง
ต้องมีสติอะครับ
อ๋อ สุดยอดขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ โอ้โห แล้วไอคิวซ้อมร้องเพลงอยู่เป็นประจำไหมลูก
ซ้อมกับไม่ซ้อมครับ
ซ้อมกับไม่ซ้อม เป็นยังไงอะซ้อมกับไม่ซ้อม ซ้อมเป็นบางเวลาใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ แล้วซ้อมกับไม่ซ้อมเนี่ยแบบไหนบ่อยกว่ากัน
ซ้อมไม่ค่อยบ่อยอะครับ
ซ้อมไม่ค่อยบ่อยใช่ไหมอ๋อมัน
ครับใช่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดถึงวันประกวดจะมีเวลาพักผ่อนนิดนึงแล้วก็เออ
ยังไง กินข้าวเสร็จแล้ว
บางทีก็ซ้อมแล้วก็กินข้าวอะคะแต่บางทีอาบน้ำแล้วก็ซ้อมแล้วก็กินข้าวครับแล้วก็แล้วก็ซ้อมอีกทีหนึ่งครับแล้วก็เข้านอนครับลืมแปรงฟันครับก่อนนอน
อ๋อ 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 ลืมไป ซ้อมจนลืมแปรงฟัน
ใช่ครับ
ครูครูมาจุน อ่ะคำถามสุดท้ายแล้วคุณครูให้ฝากให้กำลังใจกับผู้เข้าประกวดในวันนี้หน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ครับ
พี่พี่คนไหนที่มาวันนี้ แล้ว แล้วไปดูหนูใน YouTube หรือ Facebook ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับใครที่ไปดูใน
เออ
YouTube ก็กด Subscribe ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะนี่คือการให้กำลังใจกับผู้เข้าประกวดในวันนี้นะคะกับความน่ารักของน้องไอคิวขอบคุณนะคะผม